กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Blocks Update กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตา guidebook อะเอ้ยมีเพลงด้วย นี่ฮะ คือ add-on ตัวนี้เป็นบล็อกทั้งหมดเลยนะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลยนะฮะเป็นบล็อก และที่สำคัญเยอะโพด เยอะขนาดไหนใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวให้ดู 5,000 กว่าบล็อกอะ คือเยอะมากดังนั้นผมไม่ได้เอามาให้ดูหมดแน่ๆฮะเพราะถ้าเอามาให้ดูทั้งหมดเนี่ยบอกเลยตายฮะ นี่ให้ดูวิธีการ craft คร่าวๆฮะ ก็เหมือนบล็อกปกติเลยสามารถเอามาตัดเป็นบล็อกแนวตั้งหรืออะไรทำนองนี้แล้วก็ สามารถเอามาใช้แบบยังไงเอามาเข้าเครื่องตัดได้เห็นไหมเราสามารถเอาบล็อกต่างๆเนี่ย มาตัดอย่างเงี้ยได้เกือบทั้งหมดเลยก็คือแบบโอ้ยเยอะมาก เยอะมากจริงๆดังนั้นผมก็เลยไม่ได้ craft ให้ดูแล้วก็ไม่ได้วางให้ดูทั้งหมดแต่จะ เปิดให้ดูตามประเภทที่เขาแยกไว้อะ เนี่ยฮะ ก็คือเขาจะแยกเป็นประเภทไว้ผมก็จะเอามาให้ดูตามที่เขาแยกไว้แล้วกันนะ เริ่มจากอันแรกก็คือเสาฮะ นี่ฮะ เสาก็จะมีเป็นสีไม้ต่างๆแบบแยกไว้ชัดเจนเลยนะ นี่ฮะ อุ๊ยผมขอเปิด game mode ดีกว่า นี่ครับเห็นไหม เสา นี่เห็นไหมมันทำให้เสางออย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย เก็บรายละเอียดดีมาก นี่ฮะ แจ่มปะ แต่ถ้าเราตัดถ้าสมมุติว่าเราตัดออกเนี่ย มันก็จะค้างรูปแบบนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียเดียวเลยที่แบบต้องทุบแล้ววางใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันก็ไม่ต้องนะ จะว่ายังไงดีอะ <laughs> เนี่ย <laughs> คือมันค้างไว้รูปแบบเดิมอะอย่างเงี้ยเห็นไหม คือถ้าเราจะทุบออกเราก็ต้องทุบแบบนี้ไปเลยอะ เนี่ยข้อเสียเดียวเลยที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นี่ครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือเสานะ แล้วก็เสาต่อไป จะเป็นหน้าตาประมาณนี้มันใช้ร่วมกับเสาใหญ่ฮะนี่อันนี้เสาใหญ่ใช่ไหมเราก็วางเสาเล็กขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะ หรือวางไว้แค่นี้แล้วก็วางแบบเหมือนโคมไฟขึ้นไปอีกทอดหนึ่งก็ได้นะ นี่ครับเห็นไหม มันวางโคมไฟได้นะนั่นเฮ้ยโคมไฟวางกลับหัวได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวอันนี้เพิ่งรู้ นี่ฮะ เราสามารถตกแต่งโคมไฟแบบวางกลับหัวอย่างนี้ได้เลยนะเจ๋ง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  นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะ ปึ๊บแล้วก็วางเป็นโคมไฟ เฮ้ยเท่ดีนะแบบนี้ถ้าไปเล่นไปนี่ แล้วก็ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกบล็อกแร่นะ เอาไว้โชว์ได้นะครับ อะไรประมาณนี้อันนี้คือเสานะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นรั้วฮะ นี่ครับรั้วอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะมันเจ๋งดีตรงที่ว่านี่เห็นไหม เราสามารถวางทองนี้ได้เลยฮะ แล้วก็มีประตูรั้วด้วยนะ นี่ เปิดปิดได้จริงด้วยนะ และที่สำคัญ พวกนี้ที่เห็นทั้งหมดอ่ะมันคือบล็อกนะเนี่ย เริ่มมี add-on ที่เป็นบล็อกจริงๆมาอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึก happy ดีฮะ นี่ครับเห็นไหมรั้วมันเชื่อมกันด้วยนะ นี่ครับ ค่อนข้างจะแจ่มเลย ใช้เชื่อมกับรั้วสีอื่นได้ด้วยนะเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันนะ เชื่อมกับสีอื่นก็ได้นี่ฮะ แต่มันก็จะเบี้ยวๆหน่อยในบางอันนะ แต่ถ้าแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ นี่ฮะเห็นไหม เจ๋งดี ค่อนข้างชอบเลยรั้วเนี่ย แล้วก็ต่อไปจะเป็นขอบประตูนะครับผมเนี่ย มันเป็นขอบประตูประมาณเนี้ยเนี่ยฮะ คือเอาไว้แต่งขอบอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือมันก็ ดูดีอะแต่มันก็อยู่ที่คนใช้นะว่าจะปรับแต่งยังไงหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันเอาไว้เอ้ยเดี๋ยวนะมันเอาไปทำเป็นคานก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนแบบตัวคานแบบค้ำบ้านหรืออะไรทำนองเนี้ย ก็ลองไปตกแต่งกันดูฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นหลังคาอ้าวผมลืมเอาหลังคามานะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคนี่ อ่ะลบ คือแบบหลังคาเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันมีเยอะมากอ่ะมันมีครบทุกสีดินสีไม้หรืออะไรทำนองเนี้ยคือแบบ ครบทุกอย่างจริงๆนะเห็นไหมคือแบบ ครบมาก แล้วก็เหมือนจะเอาสีพวกนี้มาใช้รวมกันได้ด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม ตัวไม้ข้างในอ่ะมันก็จะกลืนกันไปนะ นี่ครับเห็นไหม โอเค แล้วก็มันเชื่อมกันด้วยนะทุกสีเลยสามารถใช้เชื่อมกันได้และที่สำคัญเลย นี่ฮะเห็นไหม มันเข้าขอบอัตโนมัติเลยฮะ แจ่มแจ่มมาก นี่ โอเคมันเข้าขอบอัตโนมัติเลยฮะนี่ โอเคไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็นคานอีกแล้วฮะ คล้ายๆกับอันนี้แหละแต่ มันเอาไว้ค้ำแบบตัวบ้านเฉพาะเลยเนี่ย เฮ้ยมันเข้าขอบได้ไหม โอเคเข้าขอบไม่ได้นะ โอเคฮะมันเอาไว้ค้ำตัวบ้านอย่างนี้เฉพาะเลยฮะโอเค ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็น แผ่นแนวตั้งอ่ะก็ตามตัวเลยฮะเราสามารถเอาบล็อกไม้หรือบล็อกอิฐหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมาตัดเป็นบล็อกแนวตั้งอย่างนี้ได้นะเห็นไหมฮะ สายตกแต่งอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้ใช้แน่ๆแหละอันเนี้ยเห็นไหม โอเคมันสวยดีนะ อยู่ที่เอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับผม โอเคไปกันต่อ เก็บของแป๊บ ต่อไปเป็นบันไดเดี่ยวฮะ บันไดเดี่ยวอันนี้จะว่ายังไงดีมันเอาไว้ตกแต่งสวนประมาณเนี้ย เห็นไหม โอเคแล้วมันเดินขึ้นได้ด้วยนะนี่ครับเห็นไหม อุ้ยเสียงอะไร เนี่ยเห็นไหมมันใช้เดินขึ้นได้จริงๆนะ อยู่ที่เอาไปปรับใช้ฮะ แต่ อย่างอันเนี้ยคือบันไดเดี่ยวเหมือนกัน มันแทบไม่ต่างจากเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแทบไม่ต่างจากตัวบันไดปกติเลยนะพอเราวางแหมะๆเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ อยู่ที่ปรับใช้แล้วกันนะเฮ้ยแต่ ถ้าเราวางอย่างนี้มันก็ดูสวยดีนะแป๊บหนึ่งนะแต่ผม ขอวางเทียบอย่างนี้เลย นี่ฮะ เอ้ยถ้าวางให้มันแบบ ตื้นลึกสูงอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันก็ดูสวยดีนะแถมใช้งานจริงได้ด้วย ลองไปปรับใช้กันดูฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับบันไดเดี่ยว ก็มีครบเกือบทุกสีบล็อกเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นช่อดอกไม้ฮะคืออันนี้เป็นดอกไม้ใหม่ จะว่ามันใหม่มันก็ไม่เชิงอ่ะ มันเหมือนดอกไม้เดิมๆของเกมเลยฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะอย่างอันนี้อ่ะดอกทิวลิปแล้วกัน ทิวลิปอยู่หน้าไหนนะ นี่อ่ะนี่ มันคืออันเดียวกันนะอันนี้เดิมๆของเกมส่วนอันนี้ของ add-on นะเห็นอะไรไหมฮะ คือมันต่างกันตรงแบบเฮ้ยมันดูเยอะกว่าอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองอะ แต่มันก็สวยดีนะเอาไว้ตกแต่งสวนหรืออะไรทำนองนี้เพราะว่าของเกมอะ <laughs> มันมีแค่ช่อเดียวเองฮะของเกมมันมีน้อยมากแต่อันนี้คือแบบเห็นไหมมันกระจุกกันมันดูเยอะมากเลยอะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูฮะโอเค ไป ผมก็ไม่ได้เอามาให้ดูทั้งหมดนะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นี่ครับเห็นไหม โอเค นี่ประมาณนี้ก็คือตามชื่อช่อดอกไม้ก็คือเอาดอกไม้หลายๆอันมารวมกันฮะ เพราะของเกมอ่ะของเกมมันน้อยไป <laughs> สายตกแต่งสวนเนี่ยน่าจะชอบเลยอันนี้แล้วก็ต่อไปเป็นกระจกฮะกระจกเนี่ยเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่แบบ เยอะมากแบบเยอะมากจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า นี่ฮะ อันนี้คือกระจกนะ อ๋อเยอะมาก คือมันเยอะเพราะว่าอย่างอันเนี้ย อย่างไอที่ผมเอามาเนี่ยคือเรซินใช่ไหมฮะ มันก็จะมีแยกตามสีอีก สีกระจกอะแยกเป็นกระจกสีเขียว สีฟ้า สีแดงอะไรอีก มันก็เลยแบบเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมขอทุบอันนี้ออกก่อนนะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมวางขอบให้ดู นี่วางขอบอย่างนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็เข้าขอบด้านข้าง เข้าขอบด้านข้าง แล้วก็ใช้เป็นกระจกของเกมเลยก็ได้นะ กระจกของเกมอยู่ไหนนะ อ่ะนี่สีนี้ สีเดียวกันเลย แล้วเราก็วางไปอย่างนี้เลยก็ได้นะ เห็นอะไรไหมฮะ คือมันก็จะกลืนไปเลยอ่ะ นี่ วางแมะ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  อุ้ยอุ้ยลั่นลั่นลั่น ลั่นไปวางฝั่งนู้น นี่ฮะ เห็นไหม คือมันก็จะกลืนไปเลยฮะ คือมันแค่แบบ ใส่ขอบให้ดูแบบสวยอะ่ะ ผมว่าดูดีนะ เวลาเราใส่ขอบแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันก็จะดูเป็นกระจกที่เนียนตาขึ้นอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปกันต่อ เดี๋ยวยาวอะ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดอกไม้ของ add-on ก็มีเอฟเฟกต์ให้นะเนี่ย โอเคอะ ขอบกระจก โห เยอะไปไหน แล้วก็ต่อไปเป็นท่อนไม้แกะสลักฮะ ก็มีทุกท่อนไม้เลย แต่ก็นั่นแหละ เอามาให้ดูแค่คร่าวๆแล้วกันเฮ้ย ว้าว มันเชื่อมกันได้ด้วย ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเชื่อมกันนะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้ไม่เชื่อม อันนี้ไม่เชื่อม อันนี้เป็นเหมือนคานไม้ไง นี่เห็นไหม เป็นเหมือนเสาอะเสาบ้าน โอ้โห สวยนะ ทำเป็นเล่นไป นี่ สวยเลย นี่ฮะ โอเค โอ้ สวยนะ สวยสวยสวย ใช้ได้เลยฮะ โอ้ แล้วพวกนี้เป็นบล็อกนะเนี่ย เป็นบล็อกจริงๆนะ เดี๋ยวผมขอลองคิวใหม่ เนี่ยเห็นไหม <laughs> เราฆ่าไม่ได้นะ เพราะมันเป็นบล็อกจริงๆเลยฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไปกันต่อ ต่อไปเป็นพวกเก้าอี้แล้วนะ เก้าอี้ก็มีแยกตามสีไม้เลยฮะ แต่ที่เหลือก็เนี่ยมันก็เหมือนกันฮะ นี่เห็นไหม แค่แยกตามสีไม้เท่านั้นเอง โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อน เนี่ย อุ้ยกดผิด เนี่ยแยกตามสีไม้ นั่งได้จริงไหม อันนี้เผื่อคนสงสัย นั่งได้จริงฮะ โอ้เยี่ยมไปเลยแล้วก็ test คิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันเป็นบล็อกจริงๆนะมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เดี๋ยวขอปิด game mode แป๊บนะ game mode นี่ฮะเห็นไหมมันคือไม้นั่นน่ะ แจ่มมากเลย แล้วก็ต่อไปเป็น โต๊ะ โต๊ะก็คล้ายๆกับอันนี้แหละแต่ เสียดายอย่างหนึ่งคือมันไม่เชื่อมกันน่ะ เนี่ยเห็นไหม มันคือโต๊ะฮะ อุ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ สวยอยู่นะ แต่มันไม่เชื่อมกันอะจริงๆอยากให้ขามันเชื่อมกันมากเลยอะ ถ้าขาเชื่อมกันได้นี่คือแจ่มเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำเป็นบันไดได้นะเนี่ย เนี่ย โอ้ยเดินขึ้นได้ด้วยนี่ฮะทำเป็นบันไดได้นะเนี่ย บันไดไม้ฮะเอ้ยสวยนะ ทำเป็นเล่นไปแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะไม้แบบ4อันเนี่ยทุบได้ โอเคเป็นโต๊ะไม้ใหญ่ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ไปกันต่อเถอะโอ้โหเยอะมากอ่ะ นี่ขนาดผมเอาให้ดูไม่หมดนะมันยังเยอะขนาดเนี้ย แล้วก็ต่อไปลิ้นชักฮะ ลิ้นชักเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่าแอบเสียดายนิดหน่อย นี่ครับ แอบเสียดายตรงที่ว่ามันใช้จริงไม่ได้นะเนี่ยอันนี้คือผมกดคลิกแล้วนะ เราไม่สามารถเปิดโต๊ะใช้งานได้นะ เนี่ยฮะ ใช้งานไม่ได้อะแอบเสียดายตรงนี้แหละแต่ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรติดนะ ก็คือมันเอาไปตกแต่งอย่างเดียวเลยอันนี้คือเอาไปตกแต่งเท่านั้นเลยฮะ แต่เอาจริงๆ ของในแอดออนตัวนี้มันก็ตกแต่ง <laughs> เท่านั้นแหละโอเคฮะ ต่อไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะก็คล้ายๆกัน เนี่ย นี่กดเปิดไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่น่าแอบเสียดายนิดนึง คือถ้าเปิดใช้งานจริงได้อะ โอ้จะเป็นอะไรที่ perfect เลยฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโคมไฟฮะ นี่ครับโคมไฟ อันเนี้ยใช้งานจริงได้ฮะ นี่เห็นไหม ใช้งานจริงได้ เนี่ยจริงๆอยากให้มันเป็นแบบโคมไฟเนี่ยแหละใช้งานจริงได้และยังเป็นบล็อกอยู่ นี่ฮะ เห็นไหม มันคือบล็อกนะแต่มันใช้งานจริงได้อะ เยี่ยมไปเลย โคมไฟ ไม่มีอะไรติ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็น พื้นไม้ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเอาไม้สีนี้มาหน่อยสีขาว <laughs> เอามาใช้รวมกับไอ้โต๊ะนี้หน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ สวยนะทำไปเล่นไป เนี่ยทำเป็นระเบียงบ้านอ่ะนึกภาพระเบียงบ้านออกใช่ไหมฮะ คือทำเป็นทางเดินขึ้นปุ๊บนี่แล้วก็เป็นระเบียงไม้เอ้ยแจ่มนะ โอ้โหใช้ได้เลยไอ้ไม้อันเนี้ย โอเคแล้วมันเป็นบล็อกทางเดิน นี่ฮะอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นลังไม้ ลังไม้นี่ก็มีค่อนข้างจะเยอะเลย เอามาให้ดูแค่3แบบแล้วกัน มันเป็นของตกแต่งเฉยๆนะ นี่ครับลังไม้ทั้งหมด3แบบ ใช้งานไม่ได้ฮะ เป็นแค่ของโชว์เฉยๆเอาดอกไม้มาใส่ได้ไหมไอ้ลังเนี่ยเฮ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์นะ อันนี้เป็นอะไรที่ผมเซอร์ไพรส์มากผมไม่คิดว่า มันเอาดอกไม้มาใส่ได้ มันกลายเป็นกระถางต้นไม้ไปเลยอะเยี่ยมเลย โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นกองไม้ก็ตรงตามชื่อเลยก็กองไม้ฮะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นเจกันฮะ มีทุกแบบทุกสีจริงๆเจกัน นี่ครับ โอเค แล้วก็เอาดอกไม้ของเกมเนี่ยมาใส่ได้นะ ทั้งดอกไม้ของเกมทั้งดอกไม้ของ add-on สามารถเอามาใส่ได้หมดเลย นี่ฮะดอกไม้ของเกมก็จะเป็นแบบเนี้ย มีแค่อันเดียวแต่ดอกไม้ที่เป็นของ add-on มันก็จะแบบเป็นพุ่มใหญ่ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะดูเป็นพุ่มใหญ่กว่าฮะ ก็อยู่ที่เอาไปตกแต่งกันได้นะเจกันเนี่ย โอเคผมสำหรับ Add-on Blocks Update ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่กันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย